อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อความเข้มข้นนะคะความเข้มข้นมีอยู่หลายหน่วยนะคะวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือเป็นความเข้มข้นในหน่วยแรกก็คือหน่วยร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะอ่ะในหน่วยร้อยละเนี่ย นะคะในความเข้มข้นในหน่วยร้อยละเนี่ยก็มีแบ่งย่อยเป็นอีกสามแบบ อ่ะได้แก่อะไรบ้างอันที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าร้อยละ โดยมวล ร้อยละโดยมวลเราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ คำว่ามวลในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า weight ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight ใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้ร้อยละโดยมวลตรงนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นการตัดหน่วยและมันจะเป็นการใช้สูตรนะคะแต่ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยคำตอบสุดท้ายที่เราได้เนี่ยสามารถไปเชื่อมโยงกับการตัดหน่วยได้นะเดี๋ยวเราจะพูดถึงในตอนต่อไปเนาะอ่ะทีนี้มาดูนะคะร้อยละโดยมวล สูตรของมันก็คือมวลของ ตัวละลาย ส่วนด้วย มวลของ สาร ละลาย ร้อยละก็อย่าลืมคูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรามีสารมาผสมกันใช่ไหมคะถ้าเราจะมาคำนวณ ในสูตรนี้ มวลของตัวละลายกับมวลของสารละลายจะต้องมีหน่วยเดียวกันใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะ กรัมกับกรัมแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างคำนวณเลยเช่น กลูโคส มวลยี่สิบกรัม ละลายน้ำ หนึ่งร้อยกรัม จงหาความเข้มข้น ในหน่วย ร้อยละ โดยมวล อ่ะเราก็มาดูจากสูตรใช่ไหมคะจากสูตร สูตรก็คือด้านบนเลยเนาะสูตรก็คือมวลของตัวละลายส่วนด้วยมวลของสารละลายใช่ไหมคะก่อนอื่นเราต้องมาพิจารณาก่อนว่าใครเป็นตัวละลาย อ่ะ เรานำกลูโคสไปละลายในน้ำใช่ไหมคะนักเรียนจะเห็นว่า อ่าตัวนี้เนี่ยกลูโคสจะเป็นตัวอ่ะโทษที กลูโคสจะเป็นตัว ละลายถูกต้องไหมคะนี้เป็นความรู้พื้นฐานเนาะเราเรียนแล้วตอนม.ต้นใช่ไหมคะแล้วน้ำก็จะเป็นตัว ทำละลาย เนาะอ่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็มาเข้าสูตรเลยเปอร์เซ็นต์ weight by weight หรือว่าร้อยละโดยมวลได้มาจากมวลของตัวละลายใช่ไหมคะตัวละลายในที่นี้คือกลูโคสยี่สิบกรัม ส่วนด้วยมวลของสารละลาย ทีนี้มวลของสารละลายเนี่ย สารละลายมันเกิดจากการเอากลูโคสมารวมกับน้ำใช่ไหมคะ ดังนั้นมวลของสารละลายก็ต้องเป็นมวลของสอง สองสารนี้รวมกัน ดังนั้นก็จะเป็น ยี่สิบ บวกด้วย หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมปิดท้ายคูณด้วย หนึ่งร้อย เพื่อให้เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้เท่ากับ คำตอบก็คือ สิบหกจุดหกเจ็ด อ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบถูกต้องไหมคะ ทีนี้เนี่ยจากข้อมูลนี้มันสามารถเขียนเป็น factor ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราเขียนเป็น factor มันจะเขียนได้ว่ายังไงนะคะ มันจะเขียนว่า สิบหก จุดหกเจ็ด กรัม กรัมของอะไร กรัมของตัวละลาย ใช่ไหมคะ เพราะว่าจากสูตรเนี่ยมันคือตัวละลายส่วนด้วยสารละลายใช่ไหม ดังนั้นมันก็ล้อจากสูตรมาเลยก็คือกรัมของตัวละลาย ตัวละลายที่นี้ก็คือ กลูโคสใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น สิบหกจุดหกเจ็ด กรัม กลูโคส ส่วนด้วย หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัมของใคร อ่ะ ตามนี้เลยก็คือ หนึ่งร้อย กรัมของสลล หรือว่าสารละลายนะคะ ดังนั้นเราสามารถเขียน factor ได้ว่าแบบนี้ อ่ะ นะคะ ครูเขียน factor ไว้ให้เลยนะคะ เพื่อที่ตอนคำนวณในเรื่องถัดไปเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเวลามีร้อยละมันจะเขียน factor ยังไง นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเข้มข้นแบบร้อยละแบบที่หนึ่งเนาะ ก็คือร้อยละโดยมวลหรือว่าเปอร์เซ็นต์ weight by weight นะคะ อ่ะ มาดู ความเข้มข้นแบบร้อยละแบบที่สอง ก็คือเป็น ร้อยละ โดย ปริมาตร อ่ะ คำว่าปริมาตรในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า volume ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ volume by volume นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยร้อยละโดยมวล เราเอามวลมาหารด้วยมวลถูกต้องไหม อันนี้ก็เหมือนเดิม มันก็จะเป็น ปริมาตรหารด้วยปริมาตร อ่ะ ปริมาตรอะไร ปริมาตรของตัวละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลายเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย เนาะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยสูตรมันจะคล้ายๆกัน แต่มันเพียงแค่เปลี่ยนคำเฉยๆนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง เช่น สารละลายเอทานอล ซี สอง เอช ห้า โอ เอช เตรียมได้จาก เอทานอล เข้มข้น นะคะ เอามา สามสิบ มิลลิลิตร ผสมกับน้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร จงหาความเข้มข้น ร้อยละ โดยปริมาตร อ่ะ ได้ละ ทีนี้นะคะเราก็มาดูจากสูตรปริมาตรของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย ดังนั้นเนี่ยถ้าได้โจทย์มานะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะแทนใครเป็นตัวละลายใช่ไหมอ่ะมาดูในข้อนี้นะตัวละลาย ตัวละลายในที่นี้นะคะ มันจะมีเอทานอล สามสิบ ผสมอยู่ในน้ำ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าสารทั้งสองตัวเนี่ยเป็นของเหลวทั้งคู่ ทีนี้ถ้าสารที่มีสถานะเดียวกัน ตัวที่มีปริมาณน้อยก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นตัวละลาย ส่วนตัวที่มีปริมาณมากจะกลายเป็นตัวทำละลาย อ่ะ โอเค เมื่อเรารู้แล้วเราก็มาเข้าสูตร เปอร์เซ็นต์ volume by volume เท่ากับปริมาตรตัวละลายนะคะ ตัวละลายก็คือเอทานอล ตัวนี้มีอยู่ สามสิบ มิลลิลิตร ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายใช่ไหมคะ สารละลายเกิดจากการเอาน้ำกับเอทานอลไปผสมกัน ดังนั้นต้องเอาปริมาตรมารวมกัน ก็คือ สามสิบ บวก ห้าสิบ และอย่าลืมคูณด้วย หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองก็กดเครื่องคิดเลขออกมา จะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์ volume by volume ใช่ไหมคะ อ่ะ แน่นอนมันก็จะเขียนเป็น factor ได้เหมือนกัน ทีนี้จากข้อนี้ ข้อนี้เนี่ย ตอนเราเขียน factor เราเขียนเป็นกรัมต่อกรัมใช่ไหมคะ เพราะเราเอาข้อมูลมาจากร้อยละโดยมวลใช่ไหม เราเอาข้อมูลมาจากร้อยละโดยมวล ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตามข้อนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ volume by volume หน่วยของมันจะไม่เป็นกรัมและถูกต้องไหมคะ หน่วยของมันก็จะเป็นหน่วยที่เราคำนวณมา ซึ่งหน่วยที่เราคำนวณมาในข้อนี้ก็จะเป็น มิล ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น มิล ส่วนด้วย มิล เนาะ ทีนี้ มิล มันเป็น มิล ของอะไรนะคะ ข้อมูล สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ volume by volume มันก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า มิล ของตัวละลายใช่ไหม ตัวละลายก็คือเอทานอล ส่วนด้วย หนึ่งร้อย มิล ของสลลใช่ไหมคะ เนี่ยจะเห็นว่า factor เนี่ยใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้เลยที่ที่เราเขียนไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะได้ factor เป็นแบบนี้เนาะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อไปนะคะ ความเข้มข้นแบบร้อยละนะคะ แบบที่สาม ก็คือร้อยละโดยมวล ต่อ ปริมาตร อ่ะอันนี้จะไม่เหมือนเหมือนสองข้อแรกแล้วเหมือนสองอันแรก สองอันแรกเนี่ยมันจะเป็นร้อยละโดยมวลร้อยละโดยปริมาตรนะคะแต่อันนี้เป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนั่นหมายความว่าเอาของสองอย่างมารวมกันนะคะโดยมวลต่อปริมาตรนั่นก็หมายความว่ามวลหารด้วยปริมาตรนะคะมวลคือมวลของอะไรเหมือนเดิมมวลของตัวละลาย ปริมาตรของสารละลาย และ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะอ่ะเมื่อกี้ลืมบอก ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเราใช้เปอร์เซ็นต์ มวลก็คือ weight ใช่ไหมคะ ต่อก็คือหารหรือว่า by ปริมาตรก็คือ volume ดังนั้นมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ W ต่อ V ใช่ไหมคะหรือว่าเปอร์เซ็นต์ weight by volume เนาะอ่ะมาดูโจทย์ โจทย์ยกตัวอย่างเช่น แอมโมเนีย อ่ะแอมโมเนีย จำนวน เท่าไหร่ดีสิบห้ากรัม ละลายน้ำ จนได้ เป็นสารละลาย ที่มีปริมาตร หนึ่ง สองร้อยแล้วกัน สองร้อย มิลลิลิตร จงหาความเข้มข้น เป็น ร้อยละ โดยมวล ต่อ ปริมาตร อ่ะ ทีนี้ นะคะเราก็มาดูวิเคราะห์โจทย์ก่อนร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรมันต้องเอามวลของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยอ่านจากโจทย์ก็จะพอจะรู้เลยว่าใครจะเป็นตัวละลายจากโจทย์บอกว่าแอมโมเนียสิบห้ากรัมใช่ไหมคะ นำไปละลายน้ำจนได้สารละลายใช่ไหมคะดังนั้นแอมโมเนียตรงนี้เนี่ยจะเป็น ตัวละลาย และโดยส่วนใหญ่น้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวทำละลายอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวทำละลายสากลเนาะอ่ะก็คือใช้เยอะใช้บ่อยนั่นแหละนะคะ น้ำก็จะกลายเป็นตัวทำละลาย ทีนี้ เราก็มาคำนวณนะคะ เปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะเกิดจากเอามวลของตัวละลายตัวละลายคือใครก็คือแอมโมเนียสิบห้ากรัมส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายทีนี้ข้อนี้ระวังดีๆนะคะ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกมาแล้วใช่ไหมว่าละลายน้ำจนได้สารละลายเห็นไหม จนได้สารละลาย ปริมาตรสองร้อยมิลลิลิตรแปลว่าข้อนี้เขาบอกปริมาตรสารละลายมาแล้วใช่ไหมคะเราไม่ต้องเอาไปรวมนะไม่ใช่เอาสิบห้ากรัมไปรวมกับสองร้อยมิลลิลิตรมันรวมไม่ได้มันคนละหน่วยถูกต้องไหมกรัมกับ มิล นะคะซึ่งจากโจทย์เนี่ยกำหนดมาให้แล้ว ก็ใส่ลงไปเลย สองร้อยมิลลิลิตร คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ อีกรอบนึงนะ ทำไมข้อนี้ถึงไม่ต้องรวมด้านล่างตรงนี้นะคะ จากสูตรมันคือมวลของตัวละลายใช่ไหม ซึ่งตัวละลายก็คือแอมโมเนียตรงนี้ สิบห้า กรัม ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย สารละลายเนี่ยเขาให้ปริมาตรมาแล้วนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ดังนั้นแทนค่าได้เลย เวลาอ่านโจทย์อ่านดีๆ เนาะ จากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขก็จะได้เท่ากับ อ่ะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เขียนเป็น factor ได้เหมือนกัน เขียนเป็น factor ได้ว่า เจ็ดจุดห้า ดูดีๆนะ weight มันก็คือกรัมใช่ไหมคะ กรัมของอะไร กรัมของตัวละลายก็คือแอมโมเนีย ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ตรงนี้มันเป็น volume ใช่ไหมคะ weight by volume volume ในที่นี้มันเป็น มิล ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า กรัมแอมโมเนีย นะคะ ต่อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สลลตรงนี้ก็เป็นอีก factor หนึ่งเหมือนกัน นะคะ ทีนี้ สาม หน่วยนี้ ร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร แล้วก็ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แบบไหนจะเจอเยอะที่สุดนะคะ ที่จะเจอเยอะที่สุดก็คืออันที่หนึ่ง ก็คือร้อยละโดยมวลเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็น factor นี้เนี่ยนะคะ factor ตัวเนี้ย ข้อมูลเนี้ยนะคะ จะเจอบ่อยที่สุด จะสามารถประยุกต์ใช้ในการคำนวณตัดหน่วยอื่นๆได้ด้วยนะคะ